งเก สีเสปทวิโภคะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคา ปะโต ปะโม ทติสุนัข ตังสุมังค ลังสุปภาตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จัสสุเย หังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานลภันตาเทปทากิเนชยันโตโพ
ธิยา
มุเลสกายานังนันทิวัตโน
เอ วัง
ตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมะ หะเลอปราชิตบัลลัง
เก สีเสปทวิ
โภคะเล อภิเส เกสาบพุทธานังอาคาปะ
โต
ปะโมทติสุนาคาตังสุมัง
คาลัง
สุปภาตังสุ ติตังสุขโนสุโม
โตจัสสุเย
ปังพระมจาริสุปทาคินัง
กาย
กัมมังวาจากัมมังปทาคินัง
ปทา
คินังมโนกัมมัง
ปริเท
เตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเท ป ทาคิเน อย่าฟ้าวลูกเด้อครับน้ำมนต์ก่อนเด้ออย่าฟ้าวลูกครับน้ำมนต์ก่อน ครับผม บุญไล่เนาะมื้อนี้เนาะสาธุสาธุบุญ สวัสดีจ้า
ครับคราวนี้พระคุณเจ้าหลวงพี่พระชัยชนะโตก็มีเมตตาประพรมน้ำพุทธมนต์แก่ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
จ้า โอ้ยคือนางคืนแท้เนาะ นางคืนแท้
และผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องช่วยกันยกกับข้าวมาประเคนได้เลยนะครับ อ่า อ่ายกมาได้เลยครับยกมาได้เลยครับ ครับอ่าคราวนี้อ่าพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญ
เอาผู้ใดอยากได้บุญตีกลองเด้อครับเด้อตีกลองครับเด้อตีกลองครับเลยอยากได้บุญนะ
วัน ที่ วัดศรีสุภาพของเราแห่งนี้นะครับบุญพระเวสสันดรบุญประจำปี
ตีกลองครับตีกลองครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะครับทางคณะกรรมการก็ขอกราบขอบพระคุณ
อ่าไปตีกลองครับพระเวทเด้อให้อยากได้บุญไล่อะตีกลองเทื่อหนึ่งได้หนึ่งล้านตีกะซ่องเทื่อก็ได้ซ่องล้านเด้อ
ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกท่านนะครับ อ่า เข้ามาประเคนได้เลยนะครับ อ่าเชิญนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณ
จ้าจ้า อ้าวนางฟ้ามาแล้วอ้าวนางฟ้า โบกไม้โบกมือหน่อยเร็วนี่แหละครับนางฟ้าของเราเก้าชุมชนนะครับมีกลุ่มของเรานี่แหละที่ได้เดินทางผ่านสนามมาเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยให้ชาวเชียงคานมีความรื่นเริงสนุกสนาน เป็นเกียรติเป็นศรีให้กับเชียงคานก็กลุ่มนี้แหละครับผม สาธุเห็นไหม ใจดีด้วยนางฟ้าของเราเห็นไหมเนี่ยโอ้ยสาธุสาธุสาธ
ตอนนี้โรงทานนะครับ เปิดให้ท่านไปใช้บริการตั้งแต่เช้าแล้วไปแวะนะครับ
ุ สวัสดีครับ ครับ นางรำเก้าชุมชนไปได้เลยเนี่ยครับวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งงานพระเวทนะครับผม
ขอประชาสัมพันธ์บุญที่ต่อจากวัดบ้าน วัดของเราเป็นวัดมหาธาตุ
ที่เชียงคานของเรา
นะครับ
นะฮะ
ทุกๆปีครับวัดมหาธาตุก็จะจัดงานวันวิสาขบูชาปีนี้เริ่มวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ครับผม